เอาที่ผมเอาจ่อช้าหน่อยรอมันเอามือลงมาสัมผัสก่อน
อืม Custom part damage
อุ้ย
อุ้ยเอ๊ะเอาปักเสาฮิวให้
จ่อแล้วโดน 100% โอ้โหเมด3คนแต่เมดจัดจ้าน
โทษ เกือบหัวทิ่ม
ตอบเพิ่มไปแล้วเข้าด้วยโดนหนึ่งหัก ตีมันไปที19แล้วไปเถอะมึง
หมายถึง
มันไปแล้ว
รู้ วิ่งก่อนที่เหลือค่อยว่ากัน
อ่ะแต่ผมหายก่อนเลย ใช่ เฮ้ยเมดไฟเขามันๆกันเลยอะ
ตาครับ
ไป
แอบสไปร์
ไป
เดี๋ยวเพิ่งวิ่งผ่านไปกลางนะ มันยังไม่โฉบนะ
อืม ไปแล้ว
อืมตา
ของจริง
อุ้ย เดี๋ยวนีโออยู่ฝั่งไหน
ป้อมกลางป้อมกลาง
ผมตามบทหาดคุณยิ้มแวร์เดี๋ยวเมื่อกี้ กดผิด กดล่าอินเฟอร์โน
นี่มีคนเอาเสาฮิวไปปักให้เลยถึงที่โอ้
อืม
VIP จังเลยวะ เห็นไหม ตาครับ
ตาจริง
อืม ตัวนี้เล่นตาจริงบ่อยไง
ขอประดับดีๆ drop มาหน่อยเถอะ please
ไป
ไปไป ตัวตรงกลางตัวตรงกลางไอ้ยตาตาตา
แล้ว
ของจริงตลอดเลยตัวเนี้ย
โอ้เฮียเขาเล่นบ่อยเลยวะ
ไปแล้วจ้า
โอบแล้ว
รวมบัฟ
จ่อแล้ว
เนี่ย PM 2.5 เยอะแล้วก็เปลี่ยนไปเนี่ย
บิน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 
รัฐบาลเขาบอกห้ามเผา
อุ้ย
อ้าว
เอาเขามีเจกเขามีแจก
อ้าว อ้าว
เรียนติไงล่ะ
มีคนเรือติดครับ
จ่อแล้ว
ไม่น่ามาเผยแพร่ลัทธิแถวนี้เลย
เราเรียนอีกไงล่ะ
<chuckles> โอ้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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ไม้กวาด
ลื่นไหมลื่น
ไม้
ไม่ลื่น
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้มันลบปั๊บด้วยเหรอ
ใช่
จ่อแล้ว
ไม้กวาดมันซิ่งเกินไปเมื่อกี้
อ๋อ บุชิ
จ่อแล้ว
เสาฮิวตูดบอส
อุ้ย
โอ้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 
จะปล่อยทีเมื่อไหร่เนี่ย
แล้ว
น่าจะใกล้แล้วแหละ
นั่นไง
อุ้ยไม้กวาดแว้นไปถึงข้างหน้าอีกแล้ว ขอ rebuff หน่อย
ว้าวด
ดีนะปอกเอาตีไป
ี
อ้าวชิบหายคนจะฮิวฝั่งนู้น
เอ้าติดคู่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอ้ยบิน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 
ไปแล้วไปแล้วไป
ลาก่อน เอาไปตายด้วย
ไม่มีใครตายเลยเหนียวมาก
แล้ว ไหนครับ ต่อยัง
ก็จอแล้วจอแล้ว
บินไปเลย อุ้ยสไปค์
เช็ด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 
<laughs> เพื่อนบ้านที่แสนดี
โอ้โห
เฮ้ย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 
เฮ้ย
อย่าหันมา
อุ้ยแบ็คโฮ
โอ้
โว้ย
ลาก่อน
เฮียเรนเดอร์อะไรพี่แม็กไม่มี <laughs> โอ้ย
เฉียดไปหนึ่งนิ้ว
โอ้แม่งเอ้ย
ไฮไลเดอร์ไปช่วยน้องมันประคับตาย
แม่ง โคตรชั่วช้า
อ้าวอืม
อืมเดี๋ยวเขาใส่ตูดไปวาย
อุ้ยสไปค์
ไปเตอร์พี่
โอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกู
<laughs>
เจาะให้แล้ว
โอ้ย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 
แล้ว
น้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็ง
อย่าติดแง่งยา
วิ่ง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 
โอ้ติดสโล
โอ้ยชิบหายแล้ว
ลางวับ
ไม่น่าเลยกู
ทางไหนก็ได้ที่ไม่ใช่นี้
ไม่น่าเลยตายแน่เลยกู ไม่ตายไม่ตายหันผิดทางเอ๊ะถูกทางใช่ไหม
ที่
ใช่เปล่าวะเออใช่
พูดทีพูดทีผิดเลย
เป็นตาด้วยรอบนี้
เดี๋ยวพังเพียวไว้ก่อน
หน้าไปปะ
3 4 5
ไปด้วย
ต่อแล้ว
อุ้ย
โอ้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 
โอ๊ย
อุ้ย
บิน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 
เฮ้ย
อืมอืมเออ
เย่
อยากตายเปล่า
คนเรียนติ
<chuckles>
อุ้ยโอ้โห
ไง
<chuckles> ลัทธินี่มันน่ากลัวอย่างนี้เลย อืม
เรียนตีกันใหญ่
มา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  เดี๋ยวบัฟให้เดี๋ยวบัฟให้เกิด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  บิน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 
ใครจะลีกไหม
ได้นะ
อ๋อ อืม อืม
อ้าวโดนเหรอ
ฮะเอาด้วยเหรอ
อ่าลากไม้
เอาด้วยเหรอพี่
ลาก
เอาโดนเหรอ
มีคนเรียกตีว่ะ
พี่เป็นคนอย่างนี้เหรอ
ไม่เห็นคือก็ไม่โดน ใครอยากกดไม้ตายรัวๆเปล่า
โดนเองแล้ว
อืม คาถาพระจงตก
ไวขึ้น4 นาที
ก็ลดพาไปตัวหนึ่งป่ะ มันก็เร็วขึ้นอยู่เลยแถมเพิ่มเมดไฟไปอีกตัวจากเมดน้ำแข็งเป็นเมดไฟ
มีไหม
ชิล
ไม่มี
พี่อะไรครับเนี่ย
แล้วก็ ออฟ
เศร้าใจ